ค่ะพบกันเช่นเคยจากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ใน part ที่สองที่เราได้คลิปมาได้ผ้ามา เราก็จะแบ่งเป็นสองภาคนะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเรามีหน้าร้านนะคะ ถ้าเป็นช่อง YouTube คือช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ อยากชมผ้าทอสุโขทัยสวยๆ มาที่ช่องเราเลยนะคะ หรือมาที่เพจร้านบานเย็นผ้าทอ เราก็จะมาพบกันกับผ้าสวยๆของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ด้านหลังนี่เลยค่ะ งานสวยๆนะคะ บางชิ้นงานก็จะเป็นงาน handmade นะคะ จกล้วงลายอะไรประมาณนี้ ก็ผืนละหลายๆตังหน่อยนะคะ สมกับคุณค่าที่เขามีอยู่ คือเขาใช้ระยะเวลาในการทำต่อผืนก็นานนับเดือน ด้านหลังนี่ก็เป็นเกียร์ใหม่นะคะ นานนับเดือนค่ะ อยากได้ซิ่นแบบไหนของสุโขทัยก็มาชมกันที่คลิปไอช่องนี้ได้เลยนะคะ ช่องผ้าทอสุโขทัย วันนี้เรามาเป็นผ้าหมักโคลน part ที่สองนะคะ เป็นผ้าหมักโคลนก็หลายผืนอยู่นะคะ อ่าคลิปนี้จะเป็นผ้าหมักโคลนที่เราอัดกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมกันเลยผ้าหมักโคลนพื้นที่หนึ่งค่ะ พื้นที่หนึ่งจะเป็นสีแนวโอรสโอรสนะคะ แนวหวานหวานสีโอรสเลยนะคะ สีส้มอ่อนๆนะคะ ไม่ใช่สีครีม สีส้มอ่อนๆนะคะ เนี่ยสีส้มอ่อนๆอ่าเชิงตีนจกนี่เขาก็จะเป็น อ่าเชิงเดียวกับตัวซิ่นนะคะ ท่านใดชอบแบบเรียบๆนะคะ ท่านใดชอบแบบเรียบๆหรือจะชอบแบบแบบที่ต่อเชิง ความความสวยความโดดเด่นมันจะอยู่ที่เชิงสำหรับอีกอีกอีก part หนึ่งนะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบความเรียบๆตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นซิ่นหมักโคลน อ่าแบบเรียบๆเลยทั้งผืนเลยนะคะ ซิ่นหมักโคลนลาย ลายอ่าผักแว่นนะคะ เอฟ ซี เราจะทราบว่าพอออกมาเป็นลายอย่างนี้ปุ๊บเลยลายผักแว่น สีส้มอ่อนๆนะคะ ของจริงจะออกสีส้มอ่อนๆอย่างนี้เลยถ้าชอบก็ทักทายกันมานะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ หวานมาก สองพันสองร้อย บาทค่ะ สีหวานมากเลย มาผืนที่สอง อันนี้จะออกแนวไพรหน่อยนะคะ จะเป็นแนวออกน้ำตาลอมไพรๆ เนี่ย จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวจะมีอีกผืนที่เป็นน้ำตาลเลย ตัวนี้ก็จะออกน้ำตาลแนว น้ำตาลเข้ม นะคะ เนี่ยลายเขาจะเป็นลายเล็กๆ ลายดอกบัวไหลอะไรประมาณนี้นะคะ ลายจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ สีสวย สีพาสเทลค่ะ ตัวนี้ออกพาสเทล เป็นแนวน้ำตาล น้ำตาลออกอมไพรนะคะ ราคา สองพันสองร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพัน สองร้อยห้าสิบ ค่ะ แนวไพรๆเลยนะคะ อ่ะ มาอีกผืนหนึ่งที่มันคล้ายกันแต่จะออกน้ำตาลอมแดง เมื่อกี้ออกน้ำตาลอมไพรนะคะ สีเขาจะจะต่างกันหน่อยนึง เห็นไหมคะ อ่า สีนี้จะออกน้ำตาลอมแดง ก็จะเป็นน้ำตาลอมกะปิอมแดงประมาณนี้ ลายเดียวกันเลยค่ะ ลายเดียวกัน มองสีแป๊บเดียวเนี่ยสีเขาจะต่างกันนิดนึงนะคะ เชิงเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้จะออกอมน้ำตาล น้ำตาลอมแดงค่ะ อันนั้นน้ำตาลอมไพรจะออกแนวน้ำตาลอมเหลือง อันนี้น้ำตาลอมชมพูอะไรประมาณนี้ อมกะปิดีกว่า ราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางก็ สองพันสองร้อยห้าสิบ เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทเป็นค่าธรรมเนียม สองพันสองร้อย บาทนะคะ อัดกาวให้เรียบร้อย หาอีกผืนหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นลายดอกบัว ยกดอกสีครีมงาช้างนะคะ ยืนพื้นด้วยสีแดงช้ำๆอมน้ำตาลนิดนึงเนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้ แต่เขายกดอกด้วยสีครีม เพราะฉะนั้นเขาจะได้สีประมาณนี้นะคะ ต้องดูตัวที่ยืนพื้นด้วยนะคะ ตัวยืนพื้นจะมาประมาณนี้ ถ้าชอบสีชอบลายที่มันโดดเด่นก็ผืนนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ลายดอกบัว ลายไทยๆ เป็นผ้าขิดยกดอกจังหวัดสุโขทัย แต่เราเป็นผ้าหมักโคลน มีความนุ่มนะคะ อัดกาวให้เรียบร้อย สวย งานเข้าพรรษาปีนี้ อย่าลืมจับจองกันนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ มาอีกผืนหนึ่งอ่า ผืนนี้เหมือนสีเสื้อแม่ค้าเลย สีม่วงเข้มนะคะ สีม่วงเข้ม ม่วงเข้มแต่เป็นลายดอกจันนะคะ คล้ายๆลายดาวกระจาย เป็นลายดอกจัน สีม่วงเข้มเลยค่ะ ลายดอกจัน เขาจะมีความกลมกว่าลายดาวกระจาย สีม่วงเข้ม ท่านใดที่ชอบสีม่วง ต้องชอบเลยผืนนี้นะคะ สีม่วงเลยนะคะ หัวเส้นก็จะเป็นม่วงเข้มนะคะ เชิงตีนจกก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะสวยค่ะ ม่วงเข้มนะคะ สองพันสองร้อย บาท สองพันสองร้อย บาท อัดกาวให้เรียบร้อย อ่ะ คลิปนี้ part นี้มีหลายผืนหน่อย อ่ะ ท่านใดชอบแดงอมส้มนะคะ แดงอมส้ม ยกดอกด้วยสีออกอ่าน้ำตาลอ่อน เข้ากันได้ดีเลยนะคะ สวยงาม ลายไทยเนี่ยจะขายดีมาก คือลายดอกบัวนี่แหละค่ะ ขายดีมาก เพราะเขาดูเป็นไทยๆ ดูเป็นอเจ้านะคะ แดงอมส้มแล้วก็ยกดอกสีน้ำตาลทองแบบนี้เลย อ่อนๆนะคะ สีสวย แดงอมส้มเขาก็ไม่ได้แดงแป๊ดนะคะแดงแบบนี้สีสวยมาก ลายชัดเจนค่ะ ลายชัดเจน ราคา สองพันสองร้อย บาทอัดกาวให้เรียบร้อย นะคะสวยงามอันนี้มีผืนเดียว มาผืนปิดท้าย มาผืนปิดท้ายก็เหมือนผืนแรกนะคะแต่จะแตกต่างกันตรงเชิงคือสีส้มอ่อน นะคะสีส้มอ่อน ลายดอกพิกุล สีส้มอ่อนนะคะ ลายดอกพิกุลนี้จะเล็กกว่าลายดอกบัวนิดนึงส้มอ่อนๆนะคะสีสว่างเนี่ยเราไม่ค่อยมันอยู่กับไฟนะคะเราจะบอกว่าสีส้มอ่อนๆโอรสเลยค่ะสีโอรสเลยนะคะตรงนี้คือเชิงเขาตรงท้ายจะเทาๆหัวซิ่นก็จะเทาๆด้วยจะแตกต่างจากผืนแรกนะคะลองชมภาพนิ่งท้ายคลิปได้ สีส้มโอรสอ่อนๆสีหวานและดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลยนะคะ สองพันสองร้อย บาท นะคะ สองพันสองร้อย บาท คลิปนี้ part นี้ซิ่นหมักโคลน part นี้จะเยอะกว่า part ที่แล้วนะคะก็ฝากกดติดตามนะคะโดยกัดโดยการกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะได้ไม่ต้องเอาคลิปเก่าๆมาถามเพราะว่าแม่ค้าก็อยากขายแต่ว่าบังเอิญมันไม่มีแล้วเราต้องอัปเดตนะคะโดยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ค้าด้วยนะคะแล้วพบกันในคลิป